ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเราสามารถสั่งงานเครื่องจักรที่ซับซ้อนมากๆได้ แค่ด้วยเสียงของเราเอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะเปลี่ยนโลกการบินไปเลย นั่นก็คือโดรน เอ ไอ ที่ควบคุมด้วยเสียงครับ
ใช่แล้วครับ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ ถ้าการบังคับโดรนที่ดูยุ่งยากซับซ้อนเนี่ย มันง่ายเหมือนเราคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เรื่องที่เคยเห็นกันแต่ในหนังไซไฟ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย อนาคตของการสั่งการครับ นี่แหละครับ ยุคใหม่ของเทคโนโลยี แบบที่ไม่ต้องใช้มือกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายเจ้าเลยกำลังซุ่มพัฒนาโดรน เอ ไอ ที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะมันสามารถเข้าใจแล้วก็ทำตามคำสั่งเสียงของเราได้แบบทันทีทันใดเลยนะ ซึ่งนี่แหละครับ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราคุยกับเครื่องจักรไปตลอดกาลเลย
แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า เอะแล้วเทคโนโลยีเบื้องหลังเสียงเนี่ยมันทำงานยังไง โดรนมันฟังเรารู้เรื่องได้ยังไงกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดู สาม องค์ประกอบหลักที่ทำให้เรื่องนี้เป็นไปได้ครับ
องค์ประกอบสำคัญของมันมีอยู่ สาม เสาหลักด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือการประมวลผลภาษาธรรมชาติ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า เอ็น แอล พี สอง คือการทำงานแบบเรียลไทม์และ สาม คือการนำทางอัตโนมัติครับ ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้ต้องทำงานประสานกันนะ แต่ตัวที่เป็นพระเอกเลย ที่ทำให้โดรนเข้าใจภาษาคนได้จริงๆ เนี่ย ก็คือเจ้า เอ็น แอล พี นี่แหละครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ใช่แค่การได้ยินนะครับ ไม่ใช่แค่รับเสียงเข้าไป แต่มันคือการเข้าใจครับ เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของเราจริง
แล้วคำถามคือ โดรนมันเข้าใจเราได้ยังไงล่ะ เอาล่ะ ในส่วนนี้เราจะไปแอบดูการทำงานข้างในสมองกล เอ ไอ ของมันกันครับ
หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการประมวลผลภาษาธรรมชาติ หรือ เอ็น แอล พี เนี่ยแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นความสามารถของ เอ ไอ ที่จะตีความแล้วก็ทำความเข้าใจภาษาที่เราใช้พูดกันในชีวิตประจำวันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ชุดคำสั่งแข็งๆ ที่ต้องเป๊ะๆเหมือนโค้ดคอมพิวเตอร์ อ่ะ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราพูดว่า บินไปข้างหน้า สิบ ฟุต ตัวระบบ เอ็น แอล พี เนี่ย มันไม่ได้แค่ได้ยินเสียงเฉยๆนะครับ แต่มันจะแยกแยะได้เลยว่าเจตนาของเราคืออะไร อ๋อ คือบินไปข้างหน้า และพารามิเตอร์หรือข้อมูลประกอบคืออะไร ก็คือระยะทาง สิบ ฟุตนั่นเองครับ
กระบวนการทั้งหมดนี่ฟังดูอาจจะซับซ้อน แต่จริง ๆ มันเรียบง่ายและทรงพลังมากครับ คือมันเป็นแบบนี้ หนึ่ง. โดรนรับคำสั่งเสียงเข้าไป สอง. เอ ไอ ประมวลผลความหมาย และ สาม. โดรนก็ลงมือทำตามคำสั่ง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมาก แบบว่าในชั่วพริบตาเดียวเลยครับ
โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันทำงานยังไง คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาเทคโนโลยีสุดเจ๋งนี้ไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกเลยว่าใช้ได้หลากหลายมากครับ ตั้งแต่ในสนามรบ ไปจนถึงกองถ่ายหนังเลยทีเดียว
คือศักยภาพของมันเนี่ยแหละกว้างจริงๆครับ ลองนึกดูนะในภารกิจทางทหาร ที่ทุกวินาทีมีค่า การสั่งการด้วยเสียงมันช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความเร็วได้มหาศาลครับ หรือในโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องไปตรวจสอบในที่ที่อันตรายหรือเข้าถึงยาก หรือแม้แต่งานสายครีเอทีฟ การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็จะได้มุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนเลยครับ ลองมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ กันอีกทีนะครับ ถ้าเป็นในทางการทหาร เป้าหมายหลักก็คือการสอดแนม การรบ ซึ่งประโยชน์ที่ได้ชัดๆ เลยคือ มันเร็วขึ้น ประสานงานง่ายขึ้น และที่สำคัญลดความเสี่ยงต่อชีวิตคนด้วย แต่พอมาดูในฝั่งอุตสาหกรรม เป้าหมายจะเปลี่ยนไปครับ จะเน้นไปที่การเข้าถึงพื้นที่ที่มันยากๆ หรืออันตราย ประโยชน์ก็คือ วิศวกรหน้างานจะทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็ปลอดภัยขึ้นมากด้วยครับ
แล้วถ้าเป็นคนทำงานสาย production ล่ะครับ โอ้โห อันนี้คือเปลี่ยนเกมเลยนะ มันหมายถึงการที่เราจะได้ช็อตที่ perfect ที่สุด โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายกับรีโมทคอนโทรลอีกต่อไป แค่คิดภาพแล้วก็สั่งออกมาด้วยเสียง ก็ได้ช็อตเทพๆแบบที่ต้องการเลย
เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันกำลังพาเราไปสู่อนาคตที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะจริงๆ แล้วเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของโดรนนะครับ แต่มันคือการที่เรากำลังจะนิยามความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเครื่องจักรกันใหม่ทั้งหมดเลย ฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เรากำลังสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่มันเป็นธรรมชาติ และใช้งานง่ายมากๆ ระหว่างคนเรากับเครื่องจักรอัจฉริยะครับ เรากำลังจะเปลี่ยนสถานะจากแค่ผู้ควบคุมที่คอยออกคำสั่ง ไปสู่การเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ถ้าวันหนึ่ง อุปกรณ์ทุกอย่างรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันสามารถฟังและเข้าใจเราได้หมด ถึงวันนั้นโลกของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกันครับ